พหุจักรวาล Quantum Multi-Chromodynamics ความสมดุลจากหลายเวกเตอร์ Quantum Chromodynamics เรารู้จักจักรวาลแค่เพียง Binary World คือทุกสรรพสิ่งเมื่อมีขั้วบวกย่อมมีขั้วลบเสมอ เพื่อสร้างความสมดุลให้จักรวาล แต่ความจริงก็ค่อยๆเผยให้เห็นว่าความสมดุลของจักรวาลนั้นไม่ใช่มีเฉพาะแค่เพียงสองขั้ว จักรวาลมีความสมดุลสามขั้วให้เห็น และพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนแล้วจาก Quantum Chromodynamics ที่อธิบายการเกิด Pi-Meson Pion หรือ Strong Force สำหรับดึงดูด Proton-Proton และ Neutron เข้าหากัน เพื่อประกอบเป็น Nucleus ของอะตอม ตามหลักการ Conservation of Color Charge คือขั้วสีสามสีของ Quark Particle หรือ Color Charge คือ ประจุแดง ประจุเขียว และประจุน้ำเงิน เมื่อรวมกันแล้วจะเป็นสีขาวหรือ Neutral รวมทั้ง Anti-Red Charge, Anti-Green Charge และ Anti-Blue Charge ต่างก็สามารถจับขั้วหักล้างกับสีของตัวเอง คือ Red, Green และ Blue ให้กลายเป็น Strong Force เช่น Pi-Meson Pion ที่เป็นกลางได้อีกเช่นกัน นั่นคือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกพยายามอธิบายให้ได้ แม้เพียงแค่ในระดับอนุภาค แต่พุทธศาสนาได้เข้าใจในสรรพสิ่งเหล่านี้ในระดับมหภาคและจิตวิญญาณตลอดมา ด้วยจักรวาลเกิดขึ้น พร้อมกันกับจักรวาลปัจจุบันแล้วมีจำนวนมากถึงแสนโกฏจักรวาล ตามกฎการคงที่ของ Color Charge ที่มีมากถึงแสนโกฏเวกเตอร์สี จักรวาลต่างๆทั้งแสนโกฏจักรวาลก็คือเวกเตอร์ประจุสีเหล่านี้ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ซึ่งต้องดำรงอยู่ในเวลาเดียวกันเพื่อหักล้างกันให้จักรวาลทั้งหมดสมดุล และนี่คือสิ่งที่ชาวพุทธเรียกกันว่าพหุจักรวาล Multiverse โปรดใช้วิจารณญาณ Sopon Charaswat